สวัสดีครับ เราจะมาตักแหนแดงให้ หอยสีทองให้กินนะครับ อ่าเราจะมาตักอยู่ตรงนี้นะครับน้ำมันเริ่มต่ำลงครับ ตรงนู้นเราจะทำใหม่แล้วนะครับ อ่าเราจะมาตัก ตักให้หมักหอยกินนะครับหมักหอยสีทอง เราจะตักตักไปเรื่อยๆให้มันกินนะฮะ เราจะตักและจะ เต็มแล้วเราจะเดิน ยกไปแล้วจะหวานจับหวานให้หมักหอยสีทองกินนะคะ เราจะตักอยู่นะฮะ นี่ เราจะตักอยู่นะคะ โอ้ย เราจะตักอยู่นะ นี่ คุณเบนจะอยู่ตรงตรงใกล้ๆผมนี่แหละฮะ ผมไม่ใช่คุณเบนนะฮะ ผมเป็นคนน้อย คนน้อยที่น่ารัก และตัวนำ และตัว อ่าไม่ขาวและตัว ดำๆเพราะว่าไม่ตากแดด ผมจะเลยมาช่วยบ้าน ผมจะเลยมาช่วยคุณเบน บ้านผมจะอยู่ตรงประตู อ่าหัวคุณเบนนะฮะ อ่าบ้านคุณเบนจะอยู่ตรงนี้แหละ ย่าผมจะอยู่ข้างในนี้ด้วย อันนี้ก็คนเบนอ่ะเนี่ยนั่งอยู่ตรงนี้ ผมไม่ใช่คนเบนนะ คนเบนนั่งอยู่ตรงใกล้ๆเนี่ย อาพิษหันไปหาตัวเองสิ อ่าผมเอาไว้ให้หมาหอยหน่อย
โอเคค่ะมื้อนี้พาน้องออมแอมมาตักแหนแดงไปให้เป็นอาหารน้องหอยเชอรี่สีทองนะคะ เป็นจังไดคะหลานเบนนี่น้องออมแอมพาพาหลานเฮ็ดภารกิจนะคะ
อุ้ย
นี่เฮ็ดกิจกรรมเนาะ <laughs> โอเคค่ะเบนขอตัวไปตักแหนแดงให้หอยกันนะคะบ๊ายบายค่ะ